ไอ้เบสกูจะเล่าอะไรให้ฟัง
เมื่อวานไปไหนมา
เมื่อคืนนี้กูไปเข้าบ้านผีสิง
ไปวัดไป ที่ไหน
ที่วัดตะพังมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
เออ
มันมันก็เข้าไปดีๆนะผลที่สุดมันไม่กล้าเข้าพอกูจะเข้าบอกแม่เข้าด้วยเอาเข้ามา
อ่า อ่า
แน่กูก็ไปอย่างเงี้ยขานไป
ได้แล้วเขาเขาไม่ยืนนะเว้ยเพราะว่าผีมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างบนอ่ะ
เนี่ย เขาไม่ยืน บ้า ผีมันตีหัวปั๊บกูก็หลบ
เขาเขา เขาอยู่ท่าเนี้ยเขาอยู่ท่าเนี้ยตลอดทางเนี่ยเขาเขาก็คานไปอย่างเงี้ย
เออ เออ อีคนอี อีคนนั้นก็แม่แม่หนูไปด้วยบอกว่ามึงอย่าเยอะเกงในกู มึงอย่าเยอะเกงในกู
แล้ว แล้ว
เออเดี๋ยวพวก
เขาน้องเขาคว้าแขนแม่เหรอ
ไม่ฟ้า
คว้าอะไร
ฟ้าเกง บอกเดี๋ยวเกงในกูขาด
พอจังหวะผีออกมาเป็นไง
โอ้พอจังหวะผีออกมามันโยกกูใหญ่เลยมึงไม่มันไม่คิดเลยว่าหน้ากูเจ็บ
แม่อยู่ท่าไหน
อ้าวกูอยู่ท่านี้
อ่าเขาเขาคานอยู่ท่านี้
มันคาดเออ
แล้วมันแล้วเขาต่อแม่
มันต่อกูแล้วมันโยกเกงแล้วมันล้างไปนู่น
อ่า อ่า อ่า
กูบอกหนูเยอะๆกางเกงในบาดขากู นี่
แล้ว
พอพอมาสักพัก
อ่า
นี่มันตวาดทางนี้กูก็หลบ
อ่า อ่า
อีนั่นก็เยอะไปนู่นกูบอกอย่าเยอะอย่างนั้นสิลูก
อะไรตวาดผีเหรอ
ผีเนี่ยมัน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 
มันมีคนจริงเอามือออกมาด้วยเว้ยเออมาจับมาจับขา
มันเออ เออ จับขาก็ตกใจที่ธรรมดามันจะมีที่หัวนี่แล้วจะมีข้าง
อ่า อ่า ข้างข้าง
อีเหี้ยบอกเข้าไปนี่มันตวาดมาที่กู
อ่า
อีนี่ก็เราก็หลบอีนี่ก็โยงเกงกูไปข้างนึง
แล้วแม่หันไปบอกว่าอีหนู
กูบอกอีหนู กองกูก็เจ็บพอแล้วมันหนักเข้าไปอีก โอ้โห
แล้วเขาน้องเขาดึงแต่กางเกงนอกเหรอ
ดึงเกงในด้วย ความที่มันกลัวแล้วมันลังไว้แน่นเอียดเลย
อ่าจังหวะน้องมันกรีดมันดึงด้วยไหมมันมันมันกรีดแล้วมันดึงไง
เออดึง ดึงกางเกงกูเนี่ยข้างหน้ากูว่าไปวินหมดเลย
อ่า
แล้ว
ข้างหลังน้องดึง
ข้างหลังน้องดึงข้างหน้ากูไปตามมันแล้วมันไม่คิดเลยนะว่ากูจะเจ็บอะไรบ้างไหม
ข้าง
โอ้ยกู
พอเดินออกมาแม่เดินยังไงพอออกจากบ้านผีสิงแม่เดินยังไง
พอออกมากูเยอะเกงนะ โอ้ ไถไถหนู
ข้างหน้าเหลือไหม
ข้างหน้าไหมข้างหน้าจะออกเข้ามาไง เพราะมัน
ไปกองอยู่ที่ไหน
อ้าวมันไปกองอยู่ตู้มาเลย มันเยอะไม่ปล่อยอ่ะแล้วมันก็ร้องกรี๊ดกรี๊ด
อ่า